ၵူၼ်းၼမ်မေႃႈၼႆႉ တွၼ်ႈယုၵ်ႉၵေႃႈ ထိပ်ႇသၢႆးၶဝ်လႄႈ။ တွၼ်ႈယုၵ်ႉလႄႈမႃး တွၼ်ႈယုၵ်ႉၵေႃႈ ထိပ်ႇသၢႆးၶဝ်လႄႈ ၸႂ်ႈပႆထိပ်ႇၵေႃႈမႃး။ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ယုၵ်ႉပဵၼ်ၽၢၵ်ႇ ယုၵ်ႉပဵၼ်ၽၢၵ်ႇ ယုၵ်ႉပဵၼ်ၽၢၵ်ႇၶဝ် မႃး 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 မႃးလႄႈ မႃးလႄႈ။
လႆႈပေႃးယုၵ်ႉၶိုၼ်ႈလႄႈ ယုၵ်ႉသၢႆးလူင်း
ယုၵ်ႉသၢႆးလူင်းၼႃႇ ၵေႃႈပႆသူႇ ယုၵ်ႉသၢႆးလူင်းၼႃႇ။ မႃး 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 ၽၢၵ်ႇလဵဝ် ၽၢၵ်ႇလဵဝ် မႃး ၼမ် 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 ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ်။
ၼႅပ်ႇမၼ်း ၼႅပ်ႇမၼ်း
ၶဝ်ယွၵ်ႇ ၶဝ်ယွၵ်ႇမၼ်းၶိုၼ်ႈၼေႃႈ။
မၼ်းၼႅပ်ႇမၼ်းၵႄႈ ၼႅပ်ႇမၼ်းယူႇဝႆႉဢႃႈ။
လူသူင်သၢၼ် ဢႃႇလၾၢၼ်ႉတင်ႈ ဢႃႇလၾၢၼ်ႉၼႆႉ လိူဝ်ႁႅင်းလိူဝ်ပိူၼ်ႈဢႃႈ။
ၸႂ်ႈ ပေႃးပဵၼ်လႆႈၼႆ ၵႃႈတီႈပေႃးသွပ်ႇလႆႈၵႃႈ ယိမ်ၵႅၵ်ႉၶဝ်ႈမႃး ၵႅၵ်ႉသုၵ်းၼႃႇ ၵႅၵ်ႉသုၵ်းၼႃႇ သုၵ်းလႆႈ
တီႈၼႆႈၵေႃႈမီးဝူင်းသွမ်ႈ။
ဝၢၼ်ႈၼႃႈ။
ဢူဝ်ႈ သလႃႇဝိတ်ႉမႃးလႄႈ။
นี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับไก่จอวันใหม่ซิตี้นะครับ ณ ตอนนี้ผมจะบอกกับทุกคนว่า ตอนนี้ผมมาเที่ยวที่แม่น้ำโขงนะครับ อยู่แถวเมืองพงนะครับ ติดกับประเทศลาว <coughs> เป็นสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตอนนี้ประเด็นคือเอารถเข้ามาแล้วก็รถติดในทรายนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ร่วมด้วยสามัคคี กำลังคิดวิธีการจะเอารถออกจากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ติดคันเดียวนะครับ มันติดหลายคันด้วยนะครับ นี่ประเด็น นี่ครับ มีอีกคันหนึ่ง นู่น เห็นไหมครับทุกคน นู่น ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะครับ ตอนนี้คือระดับปรมาจารย์สถาปนิกทุกท่านนะครับ เรียนจบด็อกเตอร์มานะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะครับ อันนี้คือเจ้าของรถนะครับ ดูหน้าเจ้าของรถ นี่
ၸဝ်ႈမီးၽမိတ်ႈ မီးပၢတ်ႇၶေႃးပီႈလႃႈ။ ၸဝ်ႈမီးၽမိတ်ႈ။
เอามีดปาดคอพี่ล่า เอามีดปาดคอพี่ล่า พี่ล่าอยู่ไหน พี่ล่า หนามแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
มาสมัครส่งมาเอาคุดคุดคุดออกลอง ผักสดนี่เหรอ
นี่ครับ เจ้าของรถ คุณมีอะไรอยากจะพูดกับผมไหมครับ พูดหน่อยดิ
เขาต่อยได้ไหม
พูดหน่อยก็ได้
กระโดดถีบสองขาได้ไหม
เจ้าของรถพูดไม่ออก อย่าว่าแต่เจ้าของรถเลย ผมก็พูดไม่ออก สวัสดีครับผม วันนี้พบกับไก่จ้อวันใหม่ซิตี้นะครับ ณ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ติดสามชายแดนนะครับ ไทย ลาว พม่า คือมีลูกกระจอกอีก ตามหลังผมมา ลูกกระจอกนะครับ นี่ คือเขาอยากดังไง เขาอยากเกาะกระแสผม ผมก็เลยต้องมากับเขานะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC พี่ดำ
เอา สวัสดี FC ใครอ่ะ พี่ดำ
อ๋อ FC ไก่จ้อ ไก่จ้อ
ไก่จ้อ Yes, this my ไก่จ้อ Hello. เอ้ย
เป็นหง
กำมึงไปถ่ายไว้ กำกูติเฮ็ด มึงก็ถ่ายไว้ เออ หล่อจังเลย หล่อคนเดียว คืออยากจะบอกทุกคนว่า ให้ทุกคน รักธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามนะครับ คือเรามาเห็นธรรมชาติแล้วธรรมชาติมันก็ทำให้เราบำบัดได้ เรามีความทุกข์ความเครียดอะไร ความโศกเศร้าอะไร พอเราได้มาเห็นอะไรแบบนี้ มันก็มีความสุขอธิบายไม่ถูกนะครับ ถ้าใครมีเวลาว่าง ก็อยากให้ทุกคนออกไปดูธรรมชาติบ้าง แม่น้ำ ภูเขา ต้นไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งมหัศจรรย์ของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความน่ารักของมัน แล้วก็ความสวยงามของมันอยู่ ฝากไว้ให้คิดนะครับ จะบอกว่า ได้ยินไหม ได้ยินอยู่เลย เสียงมันอันนี้
ได้ยินอยู่
ขอคิดก่อนนะ
วันนี้ไก่จ้อมาที่ไหนคะ
ตอนนี้ไก่จ้ออยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประเทศพม่านะครับ ฝั่งนี้เป็นประเทศลาว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปทางเหนือนะครับ ประเทศจีน
โอ้
ตอนนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศ เขาเรียกว่าแม่น้ำโขงที่อำเภอเมืองคงนะครับ จังหวัดท่าขี้เหล็ก คือสวยมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนมาเยี่ยม
ถ่ายก็ได้แล้วว่าเสีย
Amazing พม่า
ได้นะ
ลาว
ไม่ใช่ได้อยู่นะ
มันเป็น
ได้นะ
แม่น้ำโขงของอาเซียนนะครับ ทุกคนใช้ชีวิตที่นี่เป็นวิถีชาวบ้าน บางทีชาวบ้านก็เดินเรือนะครับ บางทีเขาก็จับปลานู่นนี่นั่น เราได้เห็นอะไรสิ่งใหม่ๆ ใครที่อยู่ในเมือง มีเรื่องเครียดๆ อะไรก็มาดูธรรมชาติอะไรแบบนี้ทำให้คุณช่วยได้นะครับ
เยี่ยมครับ
พี่ไก่จ้อ บ๊ายบาย โอ้โห เย็นสดชื่นมาก เขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว เขาก็เลยรู้ เมื่อกี้เราห้อง เอ๊ะ ไอ้เพชรหันหน้ามาหน่อย ประมาณนั้น เออ ประมาณ หันอีกข้างหนึ่ง เออ ประมาณ กูถ่ายไว้ยาวๆ เลย วิดีโอ ฮัลโหล ทุกคน กัปตัน มึงมาหัวเรือดิ อยากได้รูปสวยๆ อ่ะ มาหัวเรือ เออ เปลี่ยนอาชีพได้แล้ว ขับเรือเลย
กูว่าวันนี้คนขับเรือตกงานแน่
ไอ้เนี่ย มันได้อาชีพใหม่แล้วนี่หว่า
ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย โอเค พี่แรงครับ เปลี่ยนอาชีพ ขับเรือ อันนี้เป็นตากล้อง อันนี้เป็นคนขับรถเมื่อกี้นะครับ เจ้าของรถ เป็นไงครับ หน้าตายิ้มแย้มเลย คือคืนนี้กลับบ้านไปโดนเมียด่าแน่นอนครับวันนี้
เฮ้ย หมูป่า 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 มันก็ฟิลทะเลเนาะ ไม่กว้างเท่าทะเลแค่นั้นเอง
นั่งคิดถึงตอนที่อยู่กับปาลีเนี่ยเนาะ
แล้วบรรยากาศตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
เออ อ๋อ เย็นสบาย หล่อแล้วแต่ หล่อแล้วแต่ได้เหรอ ไอ้เหี้ย มองต่อมายิ้มอะ ยิ้มมา ยิ้มอะ ยิ้มมา
คุณเห็นไหมครับ
ในหัว ในหัว
คุณเห็นพระจันทร์ไหม พระจันทร์ พระจันทร์อยู่บนฟ้า เรารู้ว่าเขาอยู่บนฟ้า เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงแม่น้ำ
ไอ้คนอย่าอยู่ใต้น้ำนะ
เฮ้ย ทนอยู่นะ ทนอยู่
ไม่จะหายยังไง
เห็นไหม
อะไร อะไร อะไร
ได้เหรอ ครับ มันเป็นแอ่ง เป็นแอ่ง เป็น ดูเห็นไหมครับทุกคน แม่น้ำ มีเกาะ เป็นเกาะนะครับ ดูครับ ก้อนหินอะไรนี่สวยมาก ถ้ามันไม่ใช่หน้าฝนนี่เรือสินค้าใหญ่มาไม่ได้นะครับ นี่คือความกว้างใหญ่ของแม่น้ำโขงนะครับ สวยจริงๆ